สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ สร้างภาพแบบริบบิ้น นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับจริงๆมันมีริบบิ้นมาให้นะครับ ก็ ตัวอย่างนี่คือริบบิ้น นะครับที่เป็น อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีริบบิ้นแบบที่เป็น แบบเนี้ย แบบนี้นะครับ สามารถย่อมิติลงมาได้สามารถ ดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้นะครับ ย่อได้ดึงออกมาได้ ขยายขนาดได้นะครับ แต่ว่า ริบบิ้นที่เราใช้ ผมลืมไปผมแถมให้หน่อยละกัน Ctrl D นะครับ แล้วผมก็ ดับเบิลคลิก อันนี้ผมลืมจริงๆเส้นเป็น เส้นนี้ คือการทำเส้นประในริบบิ้นนะครับเห็นมีคนทำอยู่ นะครับแล้วท่านก็เอา สีกรอบออก ไม่ใช่ ใส่สีเป็นสีขาวแล้วก็ ไม่เติมรูปร่างนะครับ ย่อ นะครับ ย่อ ท่านก็มาวาง อาจจะมองไม่เห็นนะครับ จับด้านข้างมันตรงนี้ ดึงนะครับ ผมดึงขึ้นมา ดึงอีก ลงมาหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ท่านก็จะได้ภาพที่เป็นเส้น ของริบบิ้น ได้เหมือนกัน นะครับแต่อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆอะ ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับ ริบบิ้นที่เราจะทำนะครับก็คือเป็นริบบิ้นที่แบบ ถักกันขึ้นมาแบบนี้ เริ่มแรกนะครับเอารูปร่างสี่เหลี่ยมคางหมู มานะครับ แล้วก็ ลากยาวไปครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้ Ctrl D ครับผมเอาเล็กหน่อยก็ได้ Ctrl D ครับ แล้วก็ หมุนครับ ให้เป็นรูปร่างนี้ หมุนอีก ย่อลงมา ไม่ใช่ครับขออภัย รูปร่างนี้แล้วนะครับแต่ว่าย่อมันลงมา หมุนครับ กดไม่ค่อยโดนนะครับขออภัยด้วยผมมันใช้เมาส์ แบบไร้สายนะครับ มาตรง นี้ ตรงนี้สิ ไม่ยอมมาเลย โอเค ดึงออกมา หมุนนิดนึงนะครับ ใช้ลูกศรช่วยนะครับ ย่อลงมา โอเค ใส่ สีเข้มครับ สีเข้มเลย แล้วส่งมันไปด้านหลังครับ โอเค แล้วท่านก็ Copy นี้ขึ้นมาครับ Ctrl D ขึ้นมาครับ หมุนข้าง ปึ๊บ แบบนี้ บิดหน่อยก็ได้ ใช้ลูกศรลงมา แล้วก็ใส่สีอ่อนเข้าไปครับ พับ มันทำได้หมดแล้วนะครับ ท่านก็ Ctrl D แบบนี้ ย่อนิดนึงนะครับ ส่งไปด้านหลัง ให้มันดูดีหน่อยนะครับ อยากจะให้เป็นคลิปสั้นๆ แต่ไม่รู้จะสั้นหรือเปล่า Ctrl D ครับ ลากขึ้นไป ย่อลงมาหน่อย โอเค ก็ดูนะครับว่ามันได้มิติของมันไหม ถ้ามันได้ก็คือได้ ประมาณนี้ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าสูงมากเกินไปเดี๋ยว เพราะตรงนี้มันดึงมาไม่สุด โอเค แบบนี้นะครับ ก็ได้ ย่อลงมา ปึ๊บ นะครับ มันก็จะได้เป็นริบบิ้นออกมานะครับ หรือ จะทำเป็น เอาแค่นี้พอ ก็คือหมุนมันขึ้นมาแบบนี้ หมุนมุมแบบนี้ แล้วเอาอันนี้มาทับข้างบนแบบนี้ นะครับ อย่างนี้เนี่ยมันก็ได้เป็นริบบิ้นขึ้นมาเหมือนกัน นะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาครับ แก้ไขจุด ตรงนี้ให้เป็น โค้งเรียบครับ ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่เอา โอเค จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะครับ ประมาณเนี้ย <coughs> ภาพที่ให้มานะครับ มันเป็นเรื่องของสีกับมิติ เนี่ย เราเลือกสีที่มันแบบ ถ้าเราหาสีไม่ได้นะครับ เราดับเบิลคลิกครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ เติมสี เลือกนี่นะครับ แล้วก็เลือกสุ่มเลือกสีนะครับ มา Copy ตรงนี้ ปึ้ง แล้วท่านก็ มาเทสีที่ตรงนี้ครับ เนี่ยท่านก็มาเลือกสีตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะได้สีที่ผม คัดลอกมานะครับ มันเป็นโทนสีเดียวกัน โอเค อักษรริบบิ้นก็จะมีประมาณนี้ ครับ หรือว่าเราจะจัดมันใหม่นะครับ ให้มันตรงแบบนี้ แต่ว่าให้มันสั้นลง แล้วมาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วย่อนี้ลงมา เอานี้มาวาง ดึงมาหน่อย โอเค หมุนอันนี้หน่อยนะครับ เอาละก็เป็นริบบิ้นนะครับ ทีนี้เราก็เอา เครื่องมือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตรงนี้ วาด เป็นยาวๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันคลิก นะครับ กดที่ตัวนี้เลือกสี ผมมาดูตรงนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นผมก็มาคลิกตรงนี้ แล้วผมเติมสีที่ผมดูดไว้ ปุ๊บ หมุนครับ ขยายหน่อยก็ได้ ดึง แล้วมาไว้ตรงนี้ครับ หมุน นำไปไว้ข้างหลังครับ เห็นไหมครับ เราได้ริบบิ้นแล้ว <coughs> ดึงมันเข้ามาอีกก็ได้ ย้ายนี่มา โอเค นี้สอนริบบิ้นก็ ขอดูเวลาหน่อย โอเค 9 นาทีแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็ยาวแล้ว ผมก็จะใส่ตัวอักษร ให้ดู นะครับ ตัวอักษร สีขาวนี้ละกัน โอเค แล้วเราก็ ย่อมันหน่อย มาหน้าแรกนะครับ กดลดไซส์ลง โอเค เราสามารถเปลี่ยน รูปแบบของตัวอักษรได้นะครับ เนี่ย จะให้เป็นสีไหน ผมเอาสีนี้เลยก็ได้ โอเค Ctrl D แล้วผมเอามาวาง Ctrl Z กันนะครับ ดับเบิลคลิก เปลี่ยนนะครับ PowerPoint 2 เลข2ไม่ไปไม่ขยับต้องเพิ่มเทค ได้แล้วล่ะ อักษรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็เอาอะไรมาตกแต่งก็ได้ ก็เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับ ริบบิ้นก็คงไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ดึงมาให้ตรงนี้นะ ตรงนี้ มันเป็นเรื่องของมิตินะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ท่านดึง อันนี้ดึงขึ้นไป ลบไปเลย โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นมิติของริบบิ้นขึ้นมา Ctrl G ครับ เราก็ดึงไปใช้ มันก็เป็นริบบิ้นได้เหมือนกัน ครับ โอเค สำหรับริบบิ้นนะครับ ก็คงจบแค่นี้ ขอบคุณครับ